การปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดต้อกระจกในคืนแรก เมื่อผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พนักงานเปลจะนำท่านกลับไปนอนพักผ่อนที่หอผู้ป่วย โดยท่านจะต้องปฏิบัติตัวดังนี้ 1. ให้นอนหงายราบ หรือนอนตะแคงข้าง ข้างที่ไม่ได้ผ่าตัด สามารถหนุนหมอนและเคลื่อนไหวแขนขาได้ตามปกติ ห้ามนอนคว่ำหรือนอนตะแคงข้างที่ผ่าตัด เพราะจะทำให้เลนส์เคลื่อน และหากอากาศร้อน จะทำให้เหงื่อไหลเข้าตาข้างที่ผ่าตัดได้ 2. ให้นอนพักบนเตียง 6 ชั่วโมงหลังผ่าตัด และทำกิจกรรมต่างๆ บนเตียง โดยมีญาติคอยดูแลใกล้ชิด 3. ห้ามแกะฝาครอบตาโดยเด็ดขาด เพื่อป้องกันไม่ให้ขยี้ตา 4. ผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน อันเนื่องจากภาวะความดันตาสูงขึ้นชั่วคราว อาการเหล่านี้จะหายไปหลังจากการผ่าตัดประมาณ 2-3 ชั่วโมง 5. ไม่ควรไอหรือจามแรงๆ เพราะจะมีผลกระเทือนต่อแผลผ่าตัด 6. ให้แปรงฟันเบาๆ และห้ามส่ายหน้าแรงๆ 7. หากมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดตา เคืองตามาก มีน้ำตาไหล ให้บอกพยาบาลประจำตึก เพื่อรายงานให้แพทย์ทราบ 8. ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดหน้า แทนการตักน้ำล้างหน้า เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าตา 9. ในวันรุ่งขึ้น พยาบาลจะเริ่มเช็ดตา และหยอดยาตาให้ตามเวลา 10. รับประทานอาหารอ่อน ย่อยง่าย ไม่เหนียว หรือต้องออกแรงเคี้ยวมากๆ 11. รับประทานยาตามแผนการรักษา และยาโรคประจำตัวที่เป็นอยู่ 12. หลังผ่าตัดถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อน แพทย์จะอนุญาตให้กลับบ้าน และนัดท่านมาตรวจซ้ำหลังผ่าตัด ให้ท่านมาตรวจให้ตรงตามกำหนดนัด ห้ามผิดนัดโดยเด็ดขาด การปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดต้อกระจกขณะอยู่บ้าน 1. ให้เช็ดตาวันละหนึ่งครั้ง หลังตื่นนอนตอนเช้า ติดต่อกันเป็นเวลา 7 วัน 2. ควรหยอดยาตาและรับประทานยาตามแพทย์สั่ง 3. ห้ามล้างหน้า ให้ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆ เช็ดหน้าแทน ไม่ควรใช้น้ำฝักบัว ระวังไม่ให้น้ำเข้าตา และไม่ควรขยี้ตาเป็นเวลา 1 เดือน 4. ถ้าต้องการสระผม ห้ามก้มหน้าสระผม ให้ผู้อื่นสระผมให้ โดยการนอนหงาย และสระผมให้เบาๆ ห้ามน้ำกระเด็นเข้าตา 5. ไม่ควรไอ จาม สะบัดหน้าแรงๆ หรือออกแรงยกของหนัก เพราะจะมีผลกระทบต่อแผลผ่าตัด 6. เวลาก้าวขึ้นลงบันได ควรใช้ความระมัดระวัง อาจก้าวผิดทำให้หน้ากระแทกได้ 7. ไม่ควรเล่นกับเด็กหรือสัตว์เลี้ยง เพราะอาจโดนตะปบที่ตาได้ 8. ไม่ควรทำกับข้าวหรือกวาดบ้าน เพราะควันหรือฝุ่นละอองอาจเข้าตา และอาจทำให้ตาอักเสบได้ 9. กลางวันท่านสามารถใส่แว่นกันแดด ส่วนกลางคืนใช้ฝาครอบปิดตานอน เป็นเวลา 3-4 สัปดาห์ เพื่อป้องกันการขยี้ตาและติดเชื้อที่ตา 10. ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะผักและผลไม้ ควรงดทานอาหารที่แข็งและเหนียว 11. ทำกิจกรรมได้ตามปกติที่ไม่รุนแรง สามารถใช้สายตาได้ตามปกติ เช่น อ่านหนังสือ ดูโทรทัศน์ เดินเล่น และสามารถขับรถได้เมื่อการมองเห็นเป็นปกติ 12. สามารถตัดแว่นสายตาได้ เพื่อการมองเห็นคงที่หลังผ่าตัด 1 เดือน 13. ต้องมาตรวจตามแพทย์นัดทุกครั้ง ถ้ามีอาการผิดปกติ เช่น ปวดตามาก ตาแดง มีขี้ตามาก ตามัวลงกว่าเดิม เคืองตามากขึ้น ควรมาพบแพทย์ทันที ไม่ต้องรอถึงวันนัด ด้วยความปรารถนาดีจากหอผู้ป่วยจักษุ โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย ขอบคุณค่ะ